สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ ริมสระของเรานะคะ ริมสระของเราก็มาเก็บผักค่ะวันนี้ วันนี้ก็จะมาเก็บผักสลิดกับผักตำลึงนะคะนี่ ผักจากธรรมชาตินะคะนี่ข้างขอบสระของเรา เขาเกิดขึ้นเองนะคะ ผักริมรั้ว หลังจากที่เราได้ ปูมาลาบนะคะ เราก็จะเก็บผักไปกินกับลาบปู ชมธรรมชาติค่ะนี่สระน้ำของเราก็น้ำเยอะนะคะ น้ำที่ได้มาเยอะนี่ก็เป็นน้ำจากโซลาร์เซลล์นะคะนี่ เราขุดเราเจาะมาสองบ่อนะคะ น้ำก็เลยเต็มสระเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บดอกกระเจียวของเราที่ปลูกไว้นะคะ แต่อันนี้เขาเกิดเอง แต่ดอกกระเจียวเราปลูกไว้นะคะ ไปเลยจ้า ก็มาถึงสวนกระเจียวของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แก่หมดแล้วค่ะนี่ แต่เราก็จะเอาไปต้มได้นะคะ มันก็ก็พอกินได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ กระเจียวของเราปลูกไว้เองนะคะที่นี่ จะได้ไม่ต้องไปหากินที่ป่านะคะ อันนี้จะเป็น ผักกระเจียวที่อยู่ในป่านะคะ เราได้เอาขุดเอาหัวเขามา แล้วก็มาปลูกไว้ที่สวนเรา เวลากินก็จะได้เก็บกินง่ายๆค่ะ อันนี้เขาก็แก่นะคะ ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องกินดอกอ่อนๆนะคะนี่ แต่ อันนี้ก็พอกินได้ค่ะเพื่อนๆ ก็มีหลายกอเลยนะคะตรงนี้ ปลูกผสมผสานกันไปนะคะ ที่สวน จะเน้นผสมผสานหลายๆอย่าง ที่ว่าเราชอบกินนะคะ แล้วก็อนุรักษ์ เช่นบัวบกหรือกระเจียว อนุรักษ์ไว้นะคะ ไม่ให้ สูญพันธุ์นะคะ เพราะว่าเราก็เอามาไว้ที่สวนของเรา ตัวนี้ก็จะผสมผสาน มีอินทผลัมแล้วก็มีทุเรียนแล้วก็มีกระเจียวนะคะ มะพร้าวมังคุดหลายๆอย่างนะคะ น้อยนา ปลูกหลายๆอย่าง เดี๋ยวจะเก็บผักอีกอย่างหนึ่งค่ะ มะเขือละครไปเก็บกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นมะเขือละครหรือว่ามะเขือพวงนั่นเอง ที่สวนก็มีผักหลายๆอย่างนะคะ ตัวนี้เขาก็เกิดเองค่ะไม่ได้ปลูก อยู่กับธรรมชาติกินอยู่แบบธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็ได้ผักหลายอย่างเลยค่ะเข้าสวน อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ